ขอฝากเพลงนี้เพื่อคุณ ถึงโลกเวียนหมุนขออย่าให้คุณลืมได้ บรรจุถ้อยคำหวานซึ้ง ซึ่งกลั่นจากดวงฤทัย ให้คุณอาลัยเคลิ้มฝัน ขอฝากเทวัญชั้นฟ้า ช่วยส่งทำนองร้องพาให้คุณจำมั่น ลำบากยากเย็นเข็ญใจ ก็ไม่เป็นสิ่งสำคัญ ขอให้คุณนั้นชื่นใจ เตือนรำลึกให้นึกถึงคืนวันหนึ่ง ซึ่งเราสัญญากันไว้ สาบานว่ามีรักเดียว จะเกี่ยวจะก้อยจะร้อยดวงใจ ห่างกันแสนไกลไม่คลาย แม้ได้ฟังเพียงเสียงนี้ หวานชื่นชีวิตขออย่าให้มีวันนั้น ถ้าหากจะลืมรักใคร ขอให้ลืมได้ง่ายดาย ผู้เดียวไม่คลาย คือฉัน
สวัสดี ผมเสียใจที่ไปงานแต่งงานของพรกับสุธรรมไม่ได้ บังเอิญมีอะไรบางอย่างต้องทำเกี่ยวกับการตายของปู่แบน แล้วก็นี่ สำหรับความสุขในชีวิตแต่งงานของพรกับสุธรรม เอ๊ะทำไมอ่ะ
ไม่จำเป็นมั้งจ่า ที่พรแต่งงานกับคุณสุธรรม ความจริงก็เป็นอภินันทนาการของจ่าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ไม่จำเป็นต้องอภินันทนาการหรือให้อะไรเราอีกก็ได้
พรจะไม่หายโกรธผมเหรอ ผมเพียงแต่ต้องการให้ชีวิตที่ดีขึ้นแก่พรเท่านั้นเอง ผมจึงแนะนำสุธรรมให้ มันไม่ใช่อภินันทนาการ
มันจะเป็นอภินันทนาการหรืออะไรก็ช่าง ขอให้รู้นะจ๊ะพรไม่เคยนึกน้อยใจอะไรเท่ากับครั้งนี้มาก่อนเลย เราควรจะแต่งงานกัน จู่ๆจาก็มาแนะนำพรให้กับผู้ชายอีกคน
สุธรรมเป็นเพื่อนผม
แต่เราเป็นของกันและกัน มันไม่มีความหมายเลยใช่ไหมจ๊ะ ขอให้รู้ว่าพร รับแต่งงานกับคุณสุธรรมด้วยความผิดหวัง ผิดหวังในตัวผู้ชายอีกคน
แต่พรเคยพูดว่าผมไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่ง
จ๋าไม่ได้รักพรเลย
ผมคิดว่าบางทีสุธรรมอาจจะช่วยให้พรมีความสุขได้ อย่างน้อยตำแหน่งหน้าที่ป่าไม้อำเภอก็เป็นหลักเป็นฐานพอ
จ๋าไม่ได้เข้าใจพรเลย
เดี๋ยวก่อนพรพันธ์ ถ้าผมยังจะมีความดีหลงเหลืออยู่บ้าง ผมอยากจะให้พร รับดอกไม้ช่อนี้ไป แต่ถ้าเราจะต้องจากกัน ผมอยากให้การจากกันระหว่างเราเป็นสิ่งที่ดี
สวัสดีครับ โทษทีพร ผมมาช้าไปหน่อย ไงวะจ่า ไหนรู้ว่าจะไม่เบี้ยวงานแต่งงานอัว
ติดธุระสำคัญจริงๆว่ะ เรื่องปู่แบน
เอออัวเห็นใจวะ แล้วรู้หรือยังว่าใครยิงวะ ถ้ามีอะไรจะให้อัวช่วยในเรื่องนี้แล้วก็ ไม่ต้องเกรงใจ
หรือกำลังจะย้ายลงใต้ไม่ใช่เหรอ
อีกหลายวัน ไม่ต้องห่วง ระหว่างอัวกับลือน่ะทุกอย่างยังเหมือนเดิม เราไปเลยพร
ค่ะ ไปนะจ่าขอบคุณสำหรับช่อดอกไม้
ไปก่อนนะ
ความโดดเดี่ยวเดียวดาย เป็นความรู้สึกที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในยามที่คนซึ่งเรารักจากไป แต่พี่อยากจะให้ตาปลุกปลอบกำลังใจตัวเองขึ้นมาอีกครั้ง เชื่อพี่นะ เรียนหนังสือต่อไป
เรื่องอื่นๆนะปล่อยให้เป็นธุระของพี่จ่ากับพี่เฉียดเอง
บุญตาคิดถึงปู่ ปู่ควรจะอยู่กับบุญตาได้อีกหลายปี ถ้าปู่ไม่ถูกยิงตาย
พี่รู้ว่าบุญตามีปู่เหลืออยู่เพียงคนเดียว ปู่แบนเป็นคนดีอย่างน้อยวิชาที่พี่พอมีรักษาเนื้อรักษาตัวอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะปู่แบนประสิทธิ์ประสาทให้แต่เราก็ต้องทำใจ ใช่ไหม เริ่มตั้งต้นกันใหม่
เชื่อจ่ามันเถอะบุญตา พวกเราก็เติบโตมาในสลัมเดียวกัน น้ำเน่าเหมือนกัน พวกเราไม่ทิ้งเองแน่
เก็บของซะบุญตา พี่กับเฉียดจะมารับไปอยู่ด้วย แล้วก็ไม่ต้องห่วงคนที่ฆ่าปู่แบนมันคงจะมีชีวิตอยู่อีกไม่ได้นานนะ พี่ไปละ
เมื่อคืนไปหาพรพันธ์เหรอ เป็นไงบ้างวะ
พรพันธ์กำลังจะย้ายไปอยู่ใต้กับสุธรรม
ใต้เหรอ ไอ้บวรก็หากินอยู่ที่นั่นนี่หว่า เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันรวยเละเทะสุธรรมลงไปเจอเดี๋ยวก็ได้กระทืบมันอีก
ไม่มีอะไรหรอกนะโตๆกันแล้วทั้งนั้นหมดยุคกระทืบไปตั้งนาน
ความจริงก็แปลก ผู้หญิงคนเดียวเองสุธรรมกับไอ้บวรก็มารุมจีบ ตำแหน่งหัวหน้านักเลงคุมบ่อนคุมซ่อง เองสุธรรมกับไอ้บวรก็เคยรุมกันแย่ง ยังดีที่เองเป็นฝ่ายชนะ
ใครบอกว่าข้าชนะ
ทำไมจะไม่ชนะสุธรรมเคยอัดกับเองมาจนเห็นเลือดก่อนจะจบป่าไม้เองยังเอามาเป็นเพื่อนได้ ส่วนไอ้บวรถึงขนาดหนีตูดเปิดออกจากกรุงเทพไป แถมพรพันธ์ก็เคยเป็นเมียเองมาก่อน <laughs> ดีนะไอ้จาที่สุธรรมมันไม่รู้
นั่นแหละกูไม่ได้ชนะ เพราะในท้ายที่สุดคนที่มีความสุขกว่าเพื่อนก็คือสุธรรม เลิกชีวิตนักเลง ไม่ต้องคอยเก็บรายได้จากค่าคุ้มครองเหมือนแต่ก่อน ไม่ต้องอาศัยปากกระบอกปืนนำทางเหมือนพวกเรา
ช่างแม่ง
นั่นสิช่างแม่ง ว่าเรื่องของเราดีกว่า เองแน่ใจนะ ว่าไอ้คนที่ยิงปู่แบนมันจะมาที่นี่
ไม่ต้องห่วงมันมาแน่ทั้งสองคน ที่เดิมเวลาเดิม
ช่วยอะไรกันนะพ่อ
ใครวะเนี่ย ลมจากเราไปเร็ว
ดวงดีจริงๆเอาพ่ออีกแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่าหนีนะ
ตายแล้วตำรวจมา
หนี
ตายแล้วพ่อ ตายไม่รู้เรื่องไปเล่นไปเล่นไปเล่น
หายไปไหนแล้ว เอาไปไปพวกเรา ไอ้หนูหลบมาก่อน เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวให้กูไม่ได้ไม่ต้องกลัวให้กูไม่ได้ไม่ต้องกลัวให้พ่อไม่ได้ไป ไปไม่ผ่านแน่ๆคนกูต้องผ่านสมอง หายเกงในขาดไป นี่ นี่ หนึ่งสองสามนี่ นี่ไป
ทำไมอะน่ะแปลกจริงเรื่องอะไรของก็ซื้อของขายเอามาเรื่องอะไรเนี่ย อะไรหมดเลยไม่ต้องขายกันแล้วจะบ้าหรือไงพวกเวรจะรีบไปไหนก็เรื่องอะไรมาทำแบบนี้แม่แล้วจริงๆเลย
เ
อุ้ยตายแล้ว
ลื่อน
ไอ้ร้านเราเนี่ยมัน
แข้งขาหมด
เฮ้ยไม่ไหวมันใช้เครื่องทุนแรง
ทอยบ้าผลไม้ทั้งนั้น ของหวานไม่มีพิษสองเหรอไปตามกูไป
ลุย มาอีกแล้วเว้ยของหวาน
อะไรมาวะ ของชอบ ของชอบกู ทุเรียนมา ไม่ต้องกลัวกูมาแล้วกูหน้ามืดแล้ว กูมาแล้วไปกูไปแล้ว
เร็วเว้ยเร็ว กำลังขายหมดวันนี้ทางนี้น่ะสลอหมด
ไปเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเว้ย
เก็บแล้วทุเรียนเก็บแล้ว
แอบไปเถอะ
ใส่เข่งแล้วเร็วหมดกันเละหมดแล้วทุเรียนไปขายใครได้เนี่ยฮะ
ค่อยๆรีบค่อยๆเฮ้ยทุเรียนกูสองใบ
อ้าวตายแล้วเอาทุเรียนฉันกลับมาทุเรียนฉันเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปเอาทุเรียนฉันมาทุเรียนฉันทุเรียน
ทุเรียน สองใบไปแล้ว เอาคืนมาสองใบเฮ้ยกูสองใบ ทุเรียนสองใบ อ้าวสองใบของกูอ้าวของกูสองใบไปทำไมทุเรียนสองใบของกูโอ้เฮ้ยเฮ้ย
เอากลับมา เอาไปทำไม เอาของฉันมา
ขอบใจนะเว้ยเพื่อนยาก เราสองคนลงตรงนี้ก็พอ
แล้วรู้ได้ยังไงว่าสุธรรมว่าอัวสองคนอยู่ที่นี่
ดาวเอา อัวไปหาลือที่บ้านบุญตาก็เลยพอดาวออก ว่าลือต้องตามไปเล่นงานไอ้พวกนี้แน่
ขอบใจ หรือจะลงใต้เมื่อไหร่อัวจะไปส่ง
พรุ่งนี้ แต่ไม่ต้องไปส่ง ไม่ต้องหรอก
ตกลงยังไงยังไงก็ระวังบวรไว้มั่งมันไปดังอยู่แถวภาคใต้ อย่างน้อยเราก็เคยเป็นศัตรูกันมา
<laughs> ไม่ต้องห่วงไอ้บวรน่ะ อัวไม่กลัวมัน อัวเอาตัวรอดได้เว้ย
ดีอัวไปแล้ว